บ้าแล้วนะ
ขึ้นรถสิ
ทางนี้
อ๋อขึ้นรถ
君の虜になって
เสร็จยังวะ
ไปดิ
ไป เฮ้ย ตัวอะไรวะ
นั่นดิ
จะไปไหนกัน
หลบ จะรีบไป จะไปแข่งรถ
ไปดูอีเทคหรือยัง
ดูอะไร จะรีบไป
ที่อีเทคเขามีรับสมัครนักแข่งอยู่ อยากรู้ ไปดู ที่เทคอะเราสร้างทีมแข่งมอเตอร์ไซค์ระดับมืออาชีพ ที่ปั้นนักแข่งไปคว้าแชมป์ในสนามระดับโลกอย่างช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตมาไม่รู้กี่คนแล้ว และทีม support อ่ะก็ยังเป็นนักศึกษาด้วยกัน ช่วยกันเซตรถให้พร้อมทั้งก่อนแข่งและตอนที่แข่งอยู่ในสนาม อย่างกับทีมแข่ง MotoGP เลย และก็ยังมีวิชาที่เหมาะกับสายนักบิดอย่างเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์หรือการเช็คปัญหาของรถด้วยอุปกรณ์ล้ำๆเสียบเครื่องเข้าไปที เดี๋ยวก็รู้เรื่องเลย และถ้าชอบทำรถอ่ะก็มีให้เรียนตั้งแต่ภายนอกยันช่วงล่างเลยนะ ไม่ว่าจะถอดล้อ เปลี่ยนยาง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อก็มีหมดเลย โดยเฉพาะสายดันน่ะสายแรงก็มีวิชาซ่อมเครื่องยนต์ทั้งเบนซินและดีเซล ที่ใช้แต่เครื่องมือล้ำๆทั้งนั้น และรถก็ไม่ได้มีแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะ ยังมีระบบไฟฟ้าด้วย ทั้งวงจรน้ำมัน วงจรจุดระเบิด ระบบส่องสว่าง ระบบไฟสัญญาณทั้งคัน และที่ขาดไม่ได้อะตอนนี้โลกเราเริ่มมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันแล้วนะ ที่นี่เรามีให้เรียนรู้เรื่องระบบยานยนต์ไฟฟ้า เรียนจบมาไปทำงานกับเทสลาได้เลยนะเฮ้ย
ไป
จะไปไหน
ไปสมัครอีเทคไง
ไป